Nexus NewGen Diary ประจำวันพฤหัสบดีที่ 19 สิงหาคม 2021 ซีรีส์ พระเจ้ากำลังทรงทำสิ่งใด วันที่ 4 การยอมจำนนล่วงหน้า มนุษย์เราชอบการมีตัวเลือก เรามักพอใจกับการที่ได้รู้ว่าอนาคตจะเจอกับอะไรบ้าง เราชอบการที่เราได้พิจารณาทางเลือกที่เป็นไปได้ และสามารถควบคุมได้ว่า เราจะเลือกก้าวเดินไปในทิศทางใดของชีวิต และสำหรับพื้นที่ส่วนใหญ่ของชีวิตเรานั้น นี่คือวิธีการตัดสินใจที่ดีและปลอดภัย เป็นการฉลาดที่เราสามารถพิจารณาถึงตัวเลือกเพื่อจะสามารถลงมือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ด้วยความระมัดระวัง ในพระธรรมลูกาบทที่ 14 ข้อที่ 28 ถึงข้อที่ 30 ในพวกท่านมีใครบ้างเมื่อปรารถนาจะสร้างตึก จะไม่นั่งลงคิดราคาดูเสียก่อนว่าจะมีพอที่จะสร้างให้สำเร็จได้หรือไม่ เกรงว่าเมื่อวางรากฐานแล้ว และทำให้สำเร็จไม่ได้ ทุกคนที่เห็นก็จะเยาะเย้ยเขาว่าคนนี้เริ่มต้นก่อ แต่ทำให้สำเร็จไม่ได้ แต่สำหรับเรื่องการฟังเสียงพระเจ้า เราจำเป็นต้องตัดสินใจล่วงหน้าไว้ก่อนเสมอว่าคำตอบของเราจะเป็นเช่นไร หากเราเข้ามาหาพระเจ้าด้วยท่าทีเช่น พระเจ้าขอทรงสำแดงให้เราเห็นว่าพระเจ้าอยากให้เราทำอะไร เดี๋ยวพอรู้แล้วเราก็จะค่อยตัดสินใจว่าจะทำอะไร ทำหรือไม่ทำอีกทีนะ เราทำเช่นนั้นไม่ได้ เพราะพระเจ้าทรงอยากให้เราตอบสนองด้วยท่าทีที่ตรงกันข้าม ท่าทีที่พร้อมรับนิมิต พร้อมตกลงเดินกับพระองค์ ไม่ว่าหนทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ในทางกลับกัน เรากลับจะยิ่งเห็นหนทางข้างหน้าได้อย่างชัดเจนยิ่งกว่าที่เคย เมื่อเรายอมจำนนและร่วมมือกับพระองค์ ในพระธรรม อิสยาห์บทที่ 6 ข้อที่ 8 และข้าพเจ้าได้ยินพระสุรเสียงขององค์เจ้านายตรัสว่า เราจะใช้ผู้ใดไป และผู้ใดจะไปแทนพวกเรา แล้วข้าพเจ้าทูลว่า ข้าพระองค์อยู่นี่ ขอทรงใช้ข้าพระองค์เถิด การตัดสินใจไปแล้วว่าจะเชื่อฟังพระเจ้าหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดนั้น ฟังดูน่ากลัว เราอาจกังวลว่าจะเป็นอย่างไร หากพระเจ้าเรียกให้เราทำสิ่งยากๆ เกินตัวเราล่ะ ข่าวร้ายคือ ใช่ พระเจ้าจะเรียกให้เราทำเช่นนั้นจริงๆ แต่ข่าวดีคือ พระเจ้าผู้ทรงสร้างเรา และทรงไม่จำกัดกาลเวลา ทรงรักเรา พระองค์ทรงทราบแผนการที่ดีที่สุดในชีวิตของเรา ยิ่งเสียกว่าปัญญาของเราที่จะไปถึง หลายคนคงมีประสบการณ์ที่พระเจ้านำให้เราไปอยู่ในพื้นที่ชีวิตที่เรารู้สึกไม่อยากไป แต่ในที่สุดเราก็สามารถขอบคุณพระเจ้าได้เสมอ และทุกครั้งเส้นทางที่พระเจ้าทรงนำเราไป ก็ดีเสียยิ่งกว่าตัวเลือกแรกที่เราคิดไว้เสียอีก ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 3 ข้อที่ 5 ถึงข้อที่ 6 จงวางใจในพระยาเวห์ด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า แล้วพระองค์เองจะทรงทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น และเพื่อที่เราจะได้ยินเสียงของพระเจ้า เพื่อที่เราจะได้เห็นว่าพระเจ้าตั้งใจจะกระทำสิ่งใดในชีวิตของเรา เราจำเป็นต้องเข้ามาหาพระองค์ ด้วยท่าทีที่ยอมจำนนล่วงหน้าแล้ว จงเชื่อเถิดว่า ประเด็นไม่ได้อยู่ที่เราถูกเรียกให้ทำอะไร แต่เป็นใครที่กำลังเรียกเรา พระเจ้าทรงรักเรามากเหลือเกิน กว่าที่เราจะรับรู้และเข้าใจได้ทั้งหมด ไม่ว่าพระองค์จะทรงเรียกให้เราทำอะไร แม้จะเป็นเรื่องที่ยากเกินมือของเรา แต่สิ่งนั้นจะนำให้เราไปสู่จุดที่ดีกว่าที่เราจินตนาการไว้แน่นอน เราจึงสามารถตอบรับการทรงเรียกของพระองค์ได้ ด้วยความมั่นใจก่อนที่พระเจ้าจะทรงตรัสกับเราเสียด้วยซ้ำ ความเชื่อวางใจเช่นนี้เอง ที่พระองค์ทรงแสวงหาในคนของพระองค์ แล้วเราจะได้เห็นได้ยินเสียงของพระองค์มากกว่าที่เคย ผ่านหัวใจแห่งการยอมจำนนนี้ ในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ 29 ข้อที่ 13 เจ้าจะแสวงหาเราและพบเราเมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วยสิ้นสุดใจของเจ้า ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 3 ข้อที่ 20 ขอให้พระเกียรติมีแด่พระองค์ผู้ทรงสามารถทำทุกสิ่ง ได้มากยิ่งกว่าที่เราทูลขอหรือคิด โดยฤทธานุภาพที่ทำกิจอยู่ภายในเรา สิ่งที่เราต้องใคร่ครวญในวันนี้นะคะ อะไรคืออุปสรรคที่ทำให้เราไม่สามารถยอมจำนนล่วงหน้ากับพระเจ้าได้ อะไรทำให้เราไม่กล้าหรือลังเล ขอความช่วยเหลือในสิ่งที่เราต้องติดอยู่ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ พระเจ้าที่รัก เราขอบคุณที่พระองค์ทรงยิ่งใหญ่เหนือความเข้าใจของเรา ขอทรงช่วยให้เราได้วางใจพระองค์มากขึ้นในทุกๆวัน ให้เราไปถึงจุดที่ยอมจำนนกับพระองค์ ในทุกๆด้านของชีวิต ในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าพระองค์จะทรงนำเราไปที่ใด เราขอให้ใจของเราแสวงหาพระองค์ก่อน ให้พระเจ้าผู้เป็นเจ้าของการทรงเรียกมาก่อนการทรงเรียก ให้พระคริสต์ผู้เป็นศีรษะของคริสตจักรมาก่อนทุกสิ่งที่เราทำ อธิษฐานกับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ